เขมรยังเคลมไม่หยุดหย่อนล่าสุดทำได้แม้กระทั่งเคลมคลิปช้างป่าในเมืองไทย ที่มาตั้งด่านลอยดักกินอ้อยจากรถบรรทุกอ้อยว่าเป็นช้างในกัมพูชาทั้งๆที่มีป้ายภาษาไทยปรากฏอยู่เด่นราว่าระวังช้างป่าสัตว์ป่าข้ามถนนทำให้ชาวต่างชาติที่ไม่รู้จักภาษาไทยและภาษากัมพูชาเข้าใจผิดแชร์เรื่องราวดังกล่าวพร้อมระบุว่าเป็นคลิปช้างในกัมพูชาออกไปเป็นจำนวนมาก เรื่องราวการเคลมสารพระสรรพสิ่งของเมืองไทยแบบหน้าด้านด้านไร้ยางอายของคนกัมพูชาหรือเขมร จำนวนหนึ่งยังคงมีมาให้ชาวเน็ตไทยได้สมเพชขำขื่นกันอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดทำได้ถึงขนาดกลางคลิปคลิปช้างในเมืองไทย ที่ออกมาตั้งด่านลอยดักกินอ้อยจากรถบรรทุกอ้อยที่ริมถนนแห่งหนึ่ง ซึ่งมีป้ายภาษาไทยปรากฏอยู่เด่นราวว่าระวังช้างป่าสัตว์ป่าข้ามถนน เรื่องนี้ทำให้ชาวต่างชาติหลายคนที่ไม่รู้จักภาษาไทย หรือภาษาเขมรเข้าใจผิดคิดว่าเป็นช้างในประเทศกัมพูชาตามข้อความภาษาอังกฤษที่กล่าวอ้างว่า Elephants in Cambodia have learned to exploit the right of way and stop passing sugar cane trucks to steal a snack จึงได้นำข้อมูลผิดๆดังกล่าวแชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก เนื่องจากคลิปดังกล่าวเป็นเรื่องราวที่น่ารักระหว่างคนกับช้างป่าในบ้านเราที่แสดงออกถึงมิตรภาพความเอื้ออาทรของคนไทยที่มีต่อช้างป่าซึ่งก็ทำให้ชาวต่างชาติจำนวนมากเข้าใจผิดคิดว่าช้างป่าไทยและเรื่องราวในคลิปดังกล่าวอยู่ในกัมพูชา ด้าน YouTube ช่องมุมมองเพื่อนบ้านก็ได้ออกมาโต้แย้งเรื่องราวดังกล่าว โดยได้ทำคลิปตอนเขมรเคลมช้างไทยแบบง่ายๆคนไทยต้องช่วยกันด่วนออกมาอธิบายให้ความกระจ่างต่อเรื่องราวที่ช้างไทยยอถูกเคลมซึ่งเป็นการเคนมอแบบหน้าด้านๆไม่อายฟ้าอายดินพร้อมทั้งระบุว่าคลิปช้างป่าไทยดักกินอ้อยที่ถูกเคลมดังกล่าวว่ามาจากเว็บไซต์ Reddit ในกัมพูชาซึ่งเว็บไซต์นี้ไม่เป็นที่นิยมในบ้านเราแต่กลับเป็นเว็บไซต์ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่ในหมู่ชาวต่างชาติ นอกจากนี้ช่องมุมมองเพื่อนบ้านยังได้แปะลิงก์ต้นทางที่เคลมบิดเบือนพร้อมเชิญชวนคนไทย ให้ช่วยกันเข้าไปอธิบายข้อเท็จจริงต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเนื่องจากตอนนี้ได้มีชาวกัมพูชานำคลิปบิดเบือนดังกล่าวแชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก มาดูคอมเมนต์ของชาวเน็ต ฝรั่งกำลังหลอกให้ไทยกับเขมรทะเลาะกันเพื่อสร้างความแตกแยกในกลุ่มอาเซียนเหมือนกับที่อังกฤษเคยใช้ในอินเดียจนแขกทั้งประเทศตกเป็นเมืองขึ้นช่วยกันระวังเหลี่ยมของฝรั่งนะครับตอนนี้มันยุรัสเซียรบกับยูเครนกำลังยุจีนรบกับไต้หวันนี่จะมายุไทยกับเขมรอีก น่าจะเขมรนั่นแหละครับ เพราะถ้าสุจริตใจจริงมันต้องมีคนเขมรออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่บ้างสิ ภาษาไทยราขนาดนั้นไม่ใช่ภาษาเขมรสักหน่อย นี่เล่นตีเนียนไปด้วยเฉย ไม่ต้องโทษใครโทษนักข่าวไทยชอบกันเหลือเกินลงเรื่องของไอ้โรคจิตเรียกร้องความสนใจบอกตรงๆเบื่อมาก มันเป็นการทำยอดไลค์หรือเปล่าอย่าไปหลงกลคนเขมร และท่านผู้ชมละมีความคิดเห็นว่าอย่างไร